สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่องTHaUpdateนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ มีความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกับเรื่องของเวเนซุเอลานะครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าล่าสุดนั้นดูความตึงเครียด ระหว่างเวเนซุเอลากับสหรัฐอเมริกานั้นอาจจะนำพาไปสู่สงครามนะครับ ในขณะเดียวกันนั้นมีความเคลื่อนไหวนะครับว่าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียนั้นมีการส่งเครื่องบินลำเลียง Ilyushin 76 ของนักรบวากเนอร์บินด่วนเข้าเวเนซุเอลา เรื่องนี้ น่าสนใจทีเดียวเดี๋ยวรายละเอียดทั้งหมดผมจะทยอยเล่าให้ฟังนะครับแต่ว่าคุณผู้ชมเข้ามาแล้วฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องTHaUpdateกันก่อนท่านจะได้ติดตามเรื่องราวข่าวสาร ในทุกๆวันที่ผมนั้นนำเสนอให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกันนะครับ วอชิงตันโพสต์นั้นรายงานข่าวนะครับว่าสหรัฐอเมริกากำลังส่งกองกำลังทหารขนาดใหญ่รวม 16,000 นายประกอบไปด้วยทหารบก 10,000 นายทหารเรือ 6,000 นาย เข้าประจำการในพื้นที่ใกล้กับเวเนซุเอลาโดยการเคลื่อนไหวดังกล่าวอาจบ่งชี้ถึงแผนการขยายขอบเขตปฏิบัติการในภูมิภาคกองกำลังสหรัฐที่เข้าประจำการในพื้นที่นี้มีรายงานรวมถึงเรือรบของกองทัพเรือสหรัฐ 8 ลำเรือปฏิบัติการพิเศษ 1 ลำและเรือดำน้ำโจมตีพลังงานนิวเคลียร์อีก 1 ลำซึ่งขณะนี้ได้เข้าสู่ทะเลแคริบเบียนแล้ว สหรัฐได้กล่าวหาเวเนซุเอลาซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับว่าให้การช่วยเหลือแก่ผู้ก่อการร้ายยาเสพติดและได้กำหนดมาตรการการคว่ำบาตรต่อประเทศดังกล่าวนอกจากนี้กองทัพสหรัฐยังได้ทำการโจมตีเรือประมาณ 12 ลำนับตั้งแต่เดือนกันยายนโดยอ้างว่าเรือเหล่านั้นถูกใช้โดยลักลอบขนยาเสพติด ด้านประธานาธิบดีนิโคลัสมาดูโรผู้นำของเวเนซุเอลาออกมาปฏิเสธข้อกล่าวหาทั้งหมดพร้อมกับกล่าวหาว่าสหรัฐนั้นกำลังสร้างสงครามครั้งใหม่ท่ามกลางการเสริมกำลังทหารอย่างต่อเนื่องของสหรัฐ ตามรายงานของวอชิงตันโพสต์เรือบรรทุกเครื่องบิน USS Gerald R. Ford ซึ่งคาดว่าจะเดินทางมาถึงสัปดาห์หน้าก็นำเรือรบทางทหารอีก 3 ลำพร้อมกับกำลังพลอีก 4,000 นายเข้าประจำการในพื้นที่ นอกจากนี้ยังได้มีการเผยแพร่ภาพถ่ายทางดาวเทียมว่ามีเครื่องบินรบ F-35 Fighter Jet ประจำการอยู่ที่ฐานทัพสหรัฐในเปอร์โตริโกอีกด้วย ทางด้านไรอันเบรกผู้อำนวยการโครงการอเมริกันโปรแกรมและ Center for Strategic International Study ให้ความเห็นบอกว่าการมาถึงของเรือบรรทุกเครื่องบินนี้เป็นการส่งสัญญาณว่าแผนการของสหรัฐนั้นอาจขยายตัวไปไกลกว่าเพียงปฏิบัติการต่อต้านยาเสพติด โดยเขาบอกว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์มีเวลาประมาณ1 เดือนในการตัดสินใจครั้งสำคัญก่อนที่กองเรือดังกล่าวนั้นจะถูกโยกย้ายไปประจำการที่อื่น สื่อหลายสำนักรายงานนะครับว่าทำเนียบขาวนั้นกำลังพิจารณาทางเลือกในการดำเนินการทางทหารที่อาจจะเกิดขึ้นในเวเนซุเอลา โดยวุฒิสมาชิกอย่างริก สกอตสังกัดพรรครีพับลิกันกล่าวกับ CBS นะครับเมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายน 2568 ว่าวันเวลาของนิโคลัส มาดูโรใกล้จะหมดลงแล้ว ในขณะที่ยังมีการรายงานกันอีกว่าสหรัฐนั้นได้ระบุเป้าหมายบางส่วนแล้วซึ่งรวมถึงสิ่งอำนวยความสะดวกทางทหารที่ถูกกล่าวหาว่าใช้สำหรับลักลอบขนยาเสพติดอย่างไรก็ตามเมื่อถูกถามเกี่ยวกับรายงานดังกล่าวทางด้านประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ปฏิเสธว่ามันไม่เป็นความจริงทั้งนี้เมื่อเดือนที่แล้วโดนัลด์ทรัมป์ได้ยืนยันว่าเขาได้อนุมัติให้สำนักข่าวกองกลางหรือว่า CIA ดำเนินปฏิบัติการลับที่อันตรายถึงชีวิตในภูมิภาคดังกล่าว ในขณะเดียวกันนั้นคุณผู้ชมครับระหว่างการให้สัมภาษณ์กับสถานีโทรทัศน์ CBS ที่ออกอากาศไปเมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายน 2568 ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐนั้นเตือนไปถึงนิโคลัส มาดูโรประธานาธิบดีของเวเนซุเอลาว่าวันเวลาของเขาเหลือน้อยลงทุกขณะคำพูดดังกล่าวมีขึ้นท่ามกลางความเคลื่อนไหวเสริมทหารของสหรัฐอเมริกาในแถบแคริบเบียนอย่างต่อเนื่อง บริเวณที่สหรัฐนั้นได้เปิดปฏิบัติการโจมตีไปแล้วหลายระลอกเล่นงานเรือต่างๆที่กล่าวหาว่าเป็นพวกลักลอบขนยาเสพติดแต่เจ้าหน้าที่ของสหประชาชาติและนักวิชาการส่วนใหญ่นั้นชี้ว่าเป็นการล่วงละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศอย่างชัดเจน เมื่อถูกกล่าวว่าสหรัฐนั้นกำลังเข้าสู่เปิดสงครามกับเวเนซุเอลาใช่หรือไม่โดนัลด์ทรัมป์ตอบว่าผมก็สงสัยแต่ผมไม่คิดเช่นนั้นอย่างไรก็ตามเมื่อถามว่าวันเวลาของนิโคลัส มาดูโรในฐานะประธานาธิบดีเหลือน้อยแล้วใช่หรือไม่ผู้นำสหรัฐอเมริกาตอบว่าผมอยากบอกว่าใช่ผมคิดเช่นนั้น สื่อมวลชนสหรัฐหลายสำนักรายงานว่าสหรัฐนั้นกำลังวางแผนโจมตีที่ตั้งทางทหารในเวเนซุเอลาส่วนหนึ่งในการทำสงครามต่อต้านยาเสพติดอย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าโดนัลด์ทรัมป์นั้นปฏิเสธว่าเขามีแผนโจมตีภายในเวเนซุเอลาแม้เขาไม่ตัดความเป็นไปได้ต่อแนวคิดดังกล่าวโดยสิ้นเชิงและบอกว่าผมจะไม่ปฏิเสธว่าผมจะทำเช่นนั้นผมจะไม่บอกคุณในสิ่งที่ผมกำลังจะทำกับเวเนซุเอลา นิโคลัส มาดูโรเผชิญการฟ้องร้องในสหรัฐ ตามข้อกล่าวหาลักลอบค้ายาเสพติด ในขณะที่ทางด้านมาดูโรนั้นก็บอกว่าข้อกล่าวหาดังกล่าวนั้นเป็นเพียงประเด็นกล่าวอ้างสำหรับการบังคับเปลี่ยนรัฐบาลในเวเนซุเอลาเพื่อยึดทรัพยากรน้ำมันของประเทศกองทัพสหรัฐปฏิบัติการโจมตีเรือต่างๆไปหลายสิบรอบจนทำให้มีผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วอย่างน้อย 65 ราย ทางด้านวอลเกอร์เติร์กข้าหลวงใหญ่เพื่อสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติและกลุ่มสิทธิมนุษยชนทั้งหลายระบุว่าการโจมตีที่เริ่มมาตั้งแต่ช่วงต้นเดือนกันยายนเทียบเข้ากับการเข่นฆ่าโดยศาลเตี้ยแม้กระทั่งมีเป้าหมายเล่นงานพวกลักลอบค้ายาเสพติดก็ตามจนถึงขณะนี้สหรัฐนั้นยังไม่ได้แสดงหลักฐานใดๆต่อสาธารณะที่ระบุว่าเป้าหมายทั้งหลายที่พวกเขาเล่นงานไปนั้นเป็นพวกลักลอบขนยาเสพติดหรือว่าเป็นภัยคุกคามต่อสหรัฐอเมริกา ในขณะเดียวกันนั้นคุณผู้ชมครับ สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานเมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายน 2568 โดยกระทรวงการต่างประเทศของรัสเซียนั้นประณามการซ่องสุมกำลังทหารที่มากเกินไปของสหรัฐในทะเลแคริบเบียนในนโยบายต่อต้านลักลอบขนยาเสพติดในขณะเดียวกันนั้นยังยืนยันการสนับสนุน อีกครั้งสำหรับผู้นำเวเนซุเอลา ทางด้านมาเรีย ซาคาโรวาโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของรัสเซียได้แสดงความเห็นผ่านเว็บไซต์ของกระทรวงบอกว่าพวกเราขอประณามอย่างหนักแน่นในการใช้กำลังทหารที่มากเกินไปในการปฏิบัติการต่อต้านยาเสพติด การปฏิบัติการเช่นนี้ถือเป็นการละเมิดต่อกฎหมายภายในสหรัฐและแนวธรรมเนียมของกฎหมายระหว่างประเทศ ในขณะที่ มีการรายงานนะครับว่าเมื่อวันที่ 28 ตุลาคม 2568 ที่ผ่านมาเครื่องบินลำเลียงทางทหารของรัสเซียอย่าง Ilyushin 76 หมายเลขทะเบียน RA 78765 บินเข้ากรุงการากัสของเวเนซุเอลานะครับโดยใช้เวลา 2 วันตั้งแต่การเดินทางออกจากรัสเซียผ่านอาร์เมเนีย อัลจีเรีย โมร็อกโก เซเนกัล และมอริทาเนียเพื่อสู่ดินแดนของลาตินอเมริกา ซึ่งเรื่องราวดังกล่าวนั้นถูกอ้างอิงผ่านบันทึก flight radar เที่ยวบินที่แสดงรายละเอียดทั้งหมดเอาไว้ทั้งนี้พบว่าเครื่องบินทหารรัสเซียออกจากสนามบินในภูมิภาคเกรเตอร์มอสโกที่เป็นจุดแรกที่สัญญาณติดตามเครื่องบินจับไว้ได้ไม่นานหลังจากขึ้นบิน สื่อทางทหารชี้ว่า flight การเดินทางที่ไกลและพักหลายครั้งเนื่องจากต้องการหลีกเลี่ยงน่านฟ้าชาติตะวันตกหรือการโดนสั่งตรวจ cargo สินค้าด้านในประเทศที่ไม่เป็นมิตร แต่อย่างไรก็ตาม อาจเป็นไปได้เช่นกันว่าจะมีการส่งมอบหรือว่าการรับเกิดขึ้นตามรายทาง ทั้งนี้พบว่า Ilyushin 76 สามารถขนสินค้าหนักสูงสุด 50 ตันหรือบรรทุกผู้โดยสารทั้งหมดได้ 200 คนโดยเครื่องบินประเภทนี้ขึ้นชื่อในการขนอาวุธปืนเล็กปัจจัยทางการทหารและบินตามคำบัญชาการของกลุ่มทหารรับจ้างรัสเซียชื่อดังอย่างวากเนอร์ในอดีตการขนที่ใหญ่ขึ้นมาได้แก่ระบบป้องกันภัยทางอากาศจาก S-400 ที่จำเป็นต่อการเดินทาง ถ้าพวกเขาต้องใช้งานเพื่อต่อต้านสหรัฐอเมริกาทั้งนี้การเปิดเผยการเดินทางของเครื่องบิน Ilyushin 76 ของรัสเซียนั้นบินเข้าเวเนซุเอลาสอดคล้องกับรายงานของหนังสือพิมพ์วอชิงตันโพสต์ของสหรัฐเคยรายงานก่อนหน้านี้ว่าผู้นำเวเนซุเอลา ได้มีการ ร้องขอการช่วยเหลือทางทหารกับรัสเซียไม่ว่าจะเป็นขีปนาวุธหรือว่าระบบเรดาร์ในขณะที่พบว่านิโคลัสมาดูโรได้เขียนจดหมายหาประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียโดยร้องขอการซ่อมแซมสำหรับเรดาร์เครื่องบินทหารและขีปนาวุธในขณะที่วอชิงตันโพสต์นั้นยังรายงานโดยการอ้างอิงเอกสารรัฐบาลสหรัฐที่ได้มาและในบันทึกจดหมายไปยังประธานาธิบดีสีจิ้นผิงก็พบว่ามีผู้นำ ของเวเนซุเอลานั้นยังร้องขอการช่วยเหลือทางทหารระหว่าง ทางด้านจีนอีกด้วยนะครับเพื่อที่จะต่อต้านการยกระดับสถานการณ์ที่สหรัฐกำลังประโคมอยู่ณขณะนี้ในขณะที่หนังสือพิมพ์สหรัฐเปิดเผยว่าสหรัฐนั้นก็กำลังเสริมกำลังทหารอย่างมหึมาในพื้นที่ดังกล่าวอย่างต่อเนื่อง ในขณะเดียวกันนั้น ทางด้านไรอันเบิร์กผู้อำนวยการโครงการอเมริกาของศูนย์การศึกษาด้านยุทธศาสตร์และระหว่างประเทศให้สัมภาษณ์กับวอชิงตันโพสต์นะครับว่าการเดินทางของเรือบรรทุกเครื่องบินสหรัฐซึ่งจะเข้ามาสู่ทะเลแคริบเบียนนั้นชี้ว่าอาจจะเป็นแผนการขยายปฏิบัติการไปไกลเกินกว่าการต่อต้านยาเสพติดนี่เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่ช่องTHaUpdateนั้นนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องTHaUpdateนะครับในทุกๆวันนั้นผมจะมีเรื่องราวข่าวสาร จากทั่วทุกมุมโลกนะครับมาให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกัน เข้ามาแล้วท่านจะสามารถสมัครสมาชิกรายเดือนกันได้นะครับ เพียงแค่เดือนละ 100 บาท หรือว่าสนับสนุนช่อง THaUpdate ผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทย บัญชีออมทรัพย์เลขที่บัญชีก็ 1693425111 นะครับ 1693425111 หรือท่านจะสนับสนุนผ่าน Super Sticker Super Chat Super Thanks ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน ขอบคุณทุกๆคนนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านที่มาติดตามรับชมรับฟังเรื่องราวข่าวสารจากช่อง THaUpdate ในทุกๆวันครับ